รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ อ่ะเดี๋ยวน้องปรับปรับไฟให้เนาะเดี๋ยวน้องปรับไฟให้นะคะ สักครู่นะคะพี่ขา อ่าชัดแล้วนะคะ สีเสมือนจริงเลยนะคะ องค์นี้นะ สีเสมือนจริงเลยนะคะ สีเหมือนจริงเลยนะคะ สีแบบนี้เลยองค์จริงก็เป็นแบบนี้นะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ องค์จริงก็เป็นสีแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่หนึ่งนะจ๊ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญ อะไรเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เนื้อสีทองทองสีสวยแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะจ๊ะ ใช่หลวงพ่อพรหมหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ส่วนตัวดูพระไม่เป็นนะคะ ส่วนตัวดูพระไม่เป็น ดูให้ชอบ ดูให้ใช่นะคะ แล้วจัดกันเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพยังดูดีอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะพี่คะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เนื้อสีเงินแบบนี้เลย นะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญนะจ๊ะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ เนื้อสีเงินเงินนะจ๊ะ ตัวเหรียญหลังยันสวยๆ สภาพยังดูดีอยู่ มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมตลับแบบนี้เลย มาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับเลยนะคะ ไม่มีแยกไม่มีแกะนะคะ มาพร้อมมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการที่สี่นะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะเป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพนะคะหลวงพ่อพรหม ไม่ค่อยได้เจอเลยนะคะไม่ค่อยได้เจอเป็นรูปภาพหลวงพ่อพรหมค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะมาตามสภาพก็ไปตามสภาพเลยนะคะองค์นี้ รูปภาพหลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านหลังเป็นยันปั๊มแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้นะคะ รายการที่หกนี้ สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทรายการที่หก สามร้อยบาทนะคะรายการที่หกจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบ เนี่ยนะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มาพร้อมตลับเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งเพชรด้านหน้าแบบนี้นะคะมาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะรายการที่เจ็ด พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เส้นด้ายนะคะสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ เนื้อผงแห้งๆ เก่าๆเลยค่ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะพี่ขาที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดจ้ะ สามร้อยบาท ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งได้เลยนะคะที่ด้านมุมขวาด้านบนนะคะสีสวยแบบนี้เป็นรูปกระดิ่งนะคะกดไว้เลยนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปนะคะจะได้ไม่พลาดกันนะคะ พระบ้านนะคะพระบ้านพระเหมาเลยนะคะองค์นี้นะ ช่องของน้องได้มาจากพระบ้านเลยนะคะ นะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดค่ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะเนื้อผิวลุงๆแบบนี้นะคะเขาเรียกเนื้ออะไรไม่ทราบนะแบบว่า จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลลุงๆนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณมีโค้ดด้านล่าง นะคะ ผิวสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ขอบข้างสวยๆด้านหลังเหรียญจะเขียนปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะเหรียญหลวงพ่อคูณ ปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นเหรียญผิวลุงๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่เก้า รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบ องค์นี้ไม่ทราบเลยค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกเหมือนกันนะคะแต่จำชื่อไม่ได้นะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ พระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะสภาพสวย มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะจ๊ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้รายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญพระพุทธชินราชใบเสมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองทองนะ ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะสีทองทองค่ะ มีน้ำหนัก คราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ คราบแดงๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนัก นี่นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสอง เป็นพระกิ่งห่มนะคะ <coughs> เป็นพระกิ่งห่มปวเลศนะคะ เนื้อสีทองทองแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งห่มปวเลศเป็นเนื้อสีทองทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ <coughs> สภาพดีนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะจ๊ะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้นะคะ เป็นพระกิ่งปวเลศสีทองทองแบบนี้ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เนื้อผิวลุ้งๆแบบนี้นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นสวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ สภาพเก่าสภาพเก็บแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อผิวสีสวยนะคะ เนื้อผิวองค์จริงก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่น เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบสี่ พระสมเด็จสีสวยแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ สีสวยแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ พระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ มันๆนะคะ สภาพเหมือน สภาพเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เกรดสวยนะคะ เกรดทะลุซุ้มแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เกรดทะลุซุ้มแบบนี้เลย สวยอยู่นะคะ องค์นี้นะ หน้าตาชัดเจน มวลสารชัดเจนแบบนี้ สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ลาดำนะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ พระนางพญาเนื้อดิน สวยเดิมเลยนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่อง กดสั่นกระดิ่งด้านบนขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะพี่ขา ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย เป็นเนื้อสีเงินเงินฉลุลายนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อสีเงินเงินฉลุลาย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะจ๊ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินค่ะ เป็นเหรียญฉลุลายปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะจ๊ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบแปด <coughs> รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยค่ะ มีน้ำหนักนะคะ พระสมเด็จเนื้อสีทองทองมีน้ำหนักสีสวยแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย เป็นเนื้อสีทองทองนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า องค์นี้นะคะ เป็นพระอะไรนะ พระเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระขุดสระเหรอคะ ใช่ไหม ถ้าผิดพลาดนี่น้องน้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าจะเขาจะพูดแบบนั้นนะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ สวยเดิมสภาพดีเก่าๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่งแล้วนะ องค์นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไรเนี่ย เหรียญไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะพี่จ๋า ดูกันเอาเองนะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สวยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ มาพร้อมใส่ตลับสามห่วงค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมตลับแบบนี้ก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะ ไม่แกะไม่แยกนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกดสั่นกระดิ่งด้านบน ด้านบนมุมขวานะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผง อ่า เขาเรียกอะไรนะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นพระปิดตา เนื้อผงคุกลักพิมพ์แบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพิมพ์แบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสามนะคะสามร้อยบาท เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผง แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนี่นะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนื้อผงแห้งๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท พระสมเด็จเนื้อผงนะคะแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ มวลสารชัดเจนเลยนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อแบบนี้นะคะเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าหนึ่งหกนะคะไม่ทราบนะคะว่าเป็นเหรียญอะไรนะ ปีสองห้า หนึ่งหกเอ้ยสองสี่หนึ่งหกนะคะสองสี่หรือสองห้าเนี่ยนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังจะเขียนว่าหลวง ปู่ทิมหลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะคะนี่นะมีโค้ดค่ะ สวยเก่านะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้าค่ะสามร้อยบาทเป็นเหรียญสองหน้านะคะเป็นอีกหน้าหนึ่งเป็นหลวงปู่ทิมนะคะส่วนอีกหน้าหนึ่งเป็นหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะเป็นแบบนี้เลย นะคะ เป็นเหรียญสองหน้าแบบนี้ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญหยดน้ำนะคะองค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้มีห่วงค่ะพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมปีสองสี่แปดสี่เนื้อสีเงินเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เป็นเนื้อสีเงินเงินปีสองสี่แปดสี่ค่ะสวยสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง เนี่ยนะคะตัวเหรียญเป็นสีเงินเงินค่ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะสามร้อยบาทค่ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเนื้อสีเงินเงินเก่าๆสภาพดีแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่แปดสี่ค่ะ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการที่ยี่สิบแปด เป็นพระเนื้อผงค่ะไม่ทราบ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ พระเนื้อผงค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระเนื้อผง เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นพระเนื้อผงแห้งๆนะคะเก่าๆ สวยนะคะสบายตาเลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะคะสามร้อยบาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ